หมอกหนาทึบยามค่ำคืนปกคลุมทั่วผืนป่าห้วยสิงห์ เสียงจักจั่นข้างทางค่อยๆเบาลงเหลือเพียงเสียงลมหวิวที่พัดผ่านยอดไม้ กับร่างพรานบุญที่กำลังก้าวเท้าอย่างช้าๆตามทางดินที่เปียกชื้นจากฝนที่ตกเมื่อวาน พร้อมปืนยาวพาดบ่าและมีดปลายแหลมเหน็บอยู่ที่เอวและใบหน้าคมขรึมของเขาที่เต็มไปด้วยรอยแผลเก่า ชายหนุ่มวัยกลางคนที่ชาวบ้านส่วนใหญ่เรียกเขาว่า พรานบุญพระธุดงค์ฝึกมา เพราะในครั้งหนึ่งนั้นเขาเคยติดตามหลวงตาพระธุดงค์รูปหนึ่งเข้าไปในป่าภูผาดำ และได้ร่ำเรียนวิชาเอาตัวรอด คาถาเสือเย็นและมนต์อาคมพื้นป่าที่ลึกลับหาคนรู้ได้ยาก และในคืนนั้น เขารีบเดินมุ่งหน้าไปยังป่าท้ายหมู่บ้าน เพื่อสืบเรื่อง เสือดำกินคน ที่ชาวบ้านนั้นต่างกลัวกันนักหนา ครั้งเมื่อไปถึงก็เจอกับชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่นั่งพูดคุยกันอยู่ใต้ต้นไม้ พร้อมพรานบุญก็รีบเดินเข้าไปหาและสอบถามคนกลุ่มนั้น ว่า จะพบเสือดำนั้นได้ที่ไหน จนเมื่อสอบถามก็ได้รู้ว่ามันอยู่ในแถวป่าดงทมิฬ ป่าที่ว่ากันว่าเป็นป่าเมืองลับแล เพราะผู้ใดที่หลงเข้าไปในบริเวณใกล้ป่านั้น ก็มักจะไม่มีใครรอดออกมาได้สักคน และเมื่อชาวบ้านได้รู้ว่าหายไปในบริเวณป่าแถวนั้น ก็ยิ่งทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปตามหาศพอีกเลย ก่อนจะมีชายเฒ่ากะเหรี่ยงแก่ ที่นั่งอยู่ในกลุ่มกล่าวเตือนกับเขาก่อนจากว่า ไอ้เสือนั่นมันไม่ใช่เสือธรรมดาเด้อพราน มันคือพรานนก ผู้ที่ทำผิดครูจนกลายเป็นสมิงเย็น จากนั้นพรานบุญก็ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่นิ่งขรึมว่า ครับท่านผู้เฒ่า เพราะถึงพรานบุญนั้นจะมีวิชาอาคมอยู่มาก แต่แกนั้นก็เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนและเชื่อฟังผู้ใหญ่อยู่เสมอ ก่อนที่พรานบุญจะของตัวลาแล้วเดินทางกลับบ้านไปจัดเตรียมข้าวของพร้อมปืนคู่ใจแล้วออกเดินทางไปยังป่าดงทมิฬนั้นทันที ครั้งเมื่อมาถึงบริเวณแถวป่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าป่าดงทมิฬ ขณะเดียวกันนั้นเวลาก็จวบจนจะเย็นลงมากแล้ว จนพรานบุญนั้นต้องตัดสินใจหาที่มัดห้างบริเวณแถวนั้น ก่อนเขาจะไปเจอกับโป่งขนาดใหญ่ที่มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมอยู่เป็นจำนวนมาก ที่บรรยากาศรอบๆนั้นเงียบสงบไม่มีแม้แต่เสียงนกและเสียงแมลง ราวกับว่ามีอะไรบางอย่างมาทำให้พวกมันหยุดร้อง เมื่อขึ้นไปยังห้างไม้กลางป่าทึบ ที่มีเพียงแสงตะเกียงดวงเล็กๆส่องสลัวอยู่ข้างตัว กับใบหน้าที่นิ่งขรึมและมือที่กำลังเอาบุหรี่ออกมามวนสูบอย่างใจเย็น จู่ๆพลันก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้แห้งหักเบาๆดังก้องอยู่ไม่ไกล พรานบุญรีบกวาดสายตามองไปในหมอกที่ขาวขุ่นพร้อมลมหายใจที่เย็นเยือก ก่อนจะมีเงาดำเคลื่อนไหวอยู่ใต้ต้นยางใหญ่ที่ห่างจากบริเวณใต้นั่งห้างไปไม่มากนัก พร้อมกับดวงตาสีเหลืองทองที่จ้องขึ้นมาทางนั่งห้างและกลิ่นสาบสางที่ลอยมาเตะจมูก และพรานบุญก็รู้ได้ทันทีว่านั่นไม่ใช่แสงหรือดวงตาของคน จนพรานบุญรีบยกปืนขึ้นประทับบ่าพร้อมกับมือที่สั่นเล็กน้อย แต่มันไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะเขารู้ว่าในเงานั้นไม่ใช่สัตว์ป่า แต่คือคนที่เขาเคยรู้จักดี พรานนก สหายเก่าผู้ที่เคยล่าร่วมป่าเดียวกัน และไม่นานพลันก็มีเสียงคำรามต่ำดังก้องขึ้น ส่วนพรานบุญนั้นก็ยืนนิ่งอยู่บนนั่งห้างพร้อมสวดคาถาในใจณพญาเสือเย็นแผ่ลมเหนือสยบสิง จนจู่ๆแสงตะเกียงที่จุดไว้ก็กระพริบแรงราวกับมีลมพัดมาจากด้านล่าง และในหมอกหนานั้นเงาดำก็เริ่มแปรร่างจากเสือเป็นชายร่างใหญ่ผิวคล้ำในตาเรืองแสงแดงฉานพร้อมจดจ้องมายังทางเขา ก่อนจะมีเสียงพระนกหัวเราะดังสะท้อนขึ้นทั่วทั้งหุบเขา พร้อมมีเสียงพูดขึ้นว่า พรานบุญ เจ้ายังอยู่อีกหรือ ข้ารอเจ้ามานานแล้ว สิ้นเสียงนั้นพรานบุญก็จ้องนิ่งแล้วเอ่ยด้วยเสียงเรียบว่า เจ้าเดินผิดทางแล้วนก วิชาครูใช้ช่วยคนไม่ใช่ล่าคน ก่อนร่างพรานนกจะยิ้มเยือกเย็นจนขนลุกและพูดตอบกลับว่า เมื่อครูตาย ข้าก็เป็นเสือแทนท่านแล้ว จากนั้นเสียงคำรามก็ดังกังวานขึ้นอีกครั้ง จนหมอกป่ากระเพื่อมแรงราวกับว่าจะมีพายุ ส่วนพรานบุญก็จับปืนแน่น เพราะรู้ดีว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้จะไม่จบง่ายๆ ยามเช้าในป่าดงทมิฬยังคลุมด้วยไอหมอกจางๆพร้อมกลิ่นดินชื้นและเสียงนกป่าที่ดังก้องอยู่รอบด้าน จากนั้นพรานบุญก็ตัดสินใจลงจากนั่งห้างแล้วกลับมาที่กระท่อมไม้หลังเล็กริมลำห้วย พร้อมเดินช้าๆด้วยร่างกายอ่อนแรงแต่ในใจกลับหนักด้วยความสงสัย เพราะเขารู้แน่ว่า พรานนกยังไม่หายไปไหน และสมิงเย็นที่เขาเห็นเมื่อคืน มันไม่ใช่เพียงสัตว์ แต่มันคือมนุษย์ที่วิญญาณถูกอาคมกลืนกิน จากนั้นร่างพรานบุญก็วางปืนลงแล้วค่อยๆเปิดหีบไม้เก่าที่ภายในหีบนั้นมีเครื่องรางของหลวงตาที่เคยประสิทธิ์ไว้ โดยในนั้นมีพระเสือเย็น ตะกรุดเงิน และใบลานยันเสือเหนือ ก่อนพรานบุญจะจุดธูปสามดอกแล้วท่องบทสวดเบาๆ ณเสือเย็น ลมเหนือเอ๋ย จงกลับมาสถิตในใจข้าอีกครั้ง สิ้นคำของพรานบุญ ควันธูปก็ลอยยวนเป็นวงเสียงลมพัดก็เย็นเฉียบราวกับมีอะไรตอบรับ ใบลานยันที่วางอยู่ก็เริ่มสั่น แล้วเงาเสือสีขาวจางๆก็ปรากฏขึ้นบนพื้นไม้ พรานบุญนั่งหลับตาจิตนิ่งพร้อมกำมือแน่น และในตอนนี้นั้นเขากำลังเรียกพลังแห่งพญาเสือเย็น พลังที่เคยใช้สยบผีป่ามาแล้วหลายครั้ง และค่ำวันนั้นเขาเดินกลับไปยังแนวดงป่าใหญ่ พร้อมสองสายตาที่สอดมองตามรอยเท้าเสือ ที่เหยียบดินชื้นไปเป็นทางยาว แต่ที่น่าสะพรึงไปกว่านั้นคือ รอยเท้านั้นมีรอยเท้ามนุษย์ทับซ้อนอยู่ทุกย่างก้าว เจ้ากำลังเล่นของกับจิตวิญญาณตนเองนกเอ๋ย เสียงพรานบุญนั้นพึมพำขึ้นเบาๆ ไม่นานเสียงนกเขาแมวก็ร้องขึ้นไกลๆตามด้วยเสียงหัวเราะเบาๆที่ลอยมากับสายลม ข้ายังอยู่ตรงนี้ พรานบุญ ข้ารอเอ็งอยู่เสมอ ทันใดนั้นเสือดำตัวมหึมาก็พุ่งออกจากพุ่มไม้แล้วกระโจนใส่พรานบุญ แต่พรานบุญนั้นก็กระโดดหลบได้ทันท่วงที ก่อนแสงจากยันในมือเขาจะเปล่งสว่างขึ้นกลางความมืด พร้อมตะโกนเสียงต่ำขึ้น ณพญาเสือเย็นสยบสมิงร้าย สิ้นเสียงสวดพรานบุญ จู่ๆลมเหนือก็พัดแรงจนใบไม้ปลิวเกลื่อนพร้อมเสียงฟ้าร้องไกลๆที่ดังก้องมา ทำเอาร่างเสือดำชะงักกลางอากาศก่อนจะถอยไป ราวกับว่าเหมือนถูกแรงบางอย่างนั้นขวางไว้ โดยดวงตาแดงของมันนั้นก็จ้องมองพรานบุญด้วยความเจ็บปวด อย่าขวางข้าบุญ มันสายไปแล้ว เสียงสมิงในร่างพรานนกนั้นพูดขึ้น ส่วนพรานบุญก็ยืนนิ่งพร้อมแสงจากยันในมือก็เริ่มจางลง เขารู้ว่านี่ไม่ใช่ศึกสุดท้าย เพราะยังมีบางสิ่งอยู่เบื้องหลัง ที่บังคับสมิงนกนั้นให้ทำ และคืนนี้ เขาจะต้องเตรียมใจให้พร้อม เสียงลมพัดหวิวผ่านยอดไม้กลางค่ำคืน ป่าลึกนั้นเงียบจนแม้แต่เสียงแมลงยังแทบไม่กล้าเอื้อนเอ่ย เสียงแผ่วของฝีเท้าบนพื้นดินชื้นดังเบาๆ พรานบุญกำลังเดินตามรอยเท้าสัตว์ขนาดใหญ่ที่จางลงในโคลน มันคือรอยเท้าของ พรานนก ที่ตอนนี้มิใช่คนอีกต่อไป แต่กลายเป็นสมิงเย็นเต็มตัว แสงจันทร์ลอดผ่านหมู่ไม้สะท้อนเงาของพรานบุญที่เดินอย่างสงบแต่แฝงด้วยพลัง เขาหยุดลงตรงหน้าต้นไม้ใหญ่ใต้รากไม้มีรอยข่วนเป็นทางยาวและกลิ่นคาวเลือดโชยมาเบาๆ นก เอ็งยังไม่หลุดจากคำสาปนั้นสินะ พรานบุญเอ่ยเสียงเบาพร้อมสองสายตาที่ยังคงจ้องไปในความมืด ทันใดนั้นก็มีเงาดำแวบผ่านหลังต้นไม้พร้อมเสียงคำรามต่ำที่ดังขึ้นเหมือนสะเทือนพื้นป่า กึม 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 ก่อนจะมีร่างเสือดำขนาดใหญ่ปรากฏออกมาจากเงามืด ที่ดวงตาเป็นสีฟ้าขุ่นเยือกเย็นราวกับภูตน้ำแข็ง พระพรานบุญ เสียงพรานนกในร่างสมิงเอื้อนเอ่ยขึ้นด้วยเสียงสั่นและแหบพร่า ข้าพยายามสะกดมันไว้ แต่เวทของข้าถูกย้อนคืน มันกลืนข้าไปแล้ว จากนั้นพรานบุญก็พนมมือแล้วเป่าลมหายใจออกช้าๆก่อนจะร่ายคาถาเบาๆนะมะพะทะพญาเสือเย็นขออำนาจแห่งธรรมะคุ้มครอง สิ้นเสียงสวดของพรานบุญ ทันใดนั้นอาคมพญาเสือเย็นก็ปรากฏเป็นแสงสีขาวห่อหุ้มร่างพรานบุญ พร้อมเงาของเสือขาวใหญ่ที่โผล่ซ้อนทับหลังเขา ก่อนจะเกิดแสงและเงาสู้กันกลางป่ามืด ร่างเสือขาวแห่งอาคมปะทะเสือดำแห่งคำสาป จนเกิดเสียงฟาดฟันของพลังอาคมดังสะเทือนป่า ใบไม้ปลิวกระจายต้นไม้ล้มระเนระนาด พร้อมลมหมุนวนรอบตัวทั้งคู่ ก่อนร่างสมิงพรานนกจะคำรามขึ้น ข้าไม่อยากทำร้ายเองบุญ แต่ข้าหยุดมันไม่ได้แล้ว จากนั้นพรานบุญก็หลับตาแน่นแล้วเอ่ยเสียงสุดท้ายขึ้นว่า ถ้าเช่นนั้นข้าจะเป็นคนปลดปล่อยเอง สิ้นเสียงพรานบุญ แสงจากพญาเสือเย็นก็สว่างจ้าขึ้นทันตา ก่อนจะกลืนเงาแห่งสมิงดำจนสิ้นพร้อมเสียงคำรามสุดท้ายของพรานนกที่สะท้อนก้องไปทั่วผืนป่า แล้วจากนั้นก็ค่อยๆเงียบลง เหลือทิ้งไว้เพียงขี้เถ้าดำลอยไปกับสายลม และเสียงพรานบุญที่สวดบทปลดปล่อยวิญญาณช้าๆ ก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า สู่สุคติ สหายเก่า รุ่งเช้าหลังศึกในป่าดงทมิฬผ่านไป พรานบุญนั่งนิ่งอยู่ริมลำห้วยที่ตรงหน้ามีสายน้ำใสสะท้อนภาพพระอาทิตย์ยามเช้า แต่ในเงาน้ำนั้น เขากลับเห็นเงาของเสือดำแลบลิ้นคำรามอยู่ใต้ผิวน้ำ นก เองยังไม่ไปไหนสินะ เขาพึมพำเบาๆก่อนจะเอื้อมมือไปแตะน้ำ และทันทีที่ปลายนิ้วแตะผิวน้ำ คลื่นน้ำก็เย็นเฉียบพัดขึ้นมาจนขนทั่วร่างลุกซู่ จากนั้นภาพในน้ำก็เริ่มแปรเปลี่ยน และป่าลึกมืดทึบใกล้ๆก็ปรากฏร่างของพรานนกในชุดพรานแต่ตาเป็นเงาดำ พร้อมเสียงของมันที่ดังสะท้อนในหัวพรานบุญ ก่อนสมิงนกจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาว่า ข้าถูกผูกไว้กับเวทของข้าเอง ผู้ที่อยู่เบื้องหลังคำสาปนั้นยังไม่สิ้นฤทธิ์ เมื่อได้ยินเช่นนั้นพรานบุญก็กำหมัดแน่น เพราะเขารู้แล้วว่ายังมีผู้ใช้มนต์ดำอีกคน โดยผู้ที่เคยเป็นครูของพระนกและเป็นคนถ่ายทอดวิชาสมิงเย็นให้ และในคืนนั้นเองพรานบุญก็เดินทางไปยังป่าห้วยดงคำหลวง สถานที่ที่เล่ากันว่าเป็นแหล่งกำเนิดวิชาสมิง ก่อนเขาจะผ่านดงไม้ไผ่ดำผ่านป่าที่เต็มไปด้วยเสียงวิญญาณร้องครวญ จนมาหยุดที่หนองน้ำเงา หนองที่ไม่มีใครกล้ามองลงไปเพราะมันสะท้อนสิ่งที่อยู่ข้างในตัวเรา และเชื่อกันว่าเป็นหนองน้ำอาถรรพ์ จากนั้นพรานบุญเขาก็จุดเทียนสามเล่ม แล้ววางไว้ที่กลางผิวน้ำพร้อมกับร่ายคาถาเรียก วิชาครูเสือเย็น วิชาที่เขาเคยเรียนไว้กับหลวงตาเมื่อครั้งออกติดตามธุดงค์ จากนั้นควันขาวก็ค่อยๆลอยออกมาจากเทียนทีละเล่ม พร้อมกับเสียงคำรามที่ดังสะท้อนมาจากใต้น้ำ แล้วไม่นานเงาเสือดำก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาในเงา แต่ครั้งนี้มันไม่ได้คำราม แต่มันกลับพูดเสียงเรียบว่า เจ้าอยากรู้ความจริงหรือไม่ว่าใครปลุกข้าให้คืนชีพ ได้ยินเช่นนั้นพรานบุญก็นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะสวดภาวนาแล้วตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นว่า จงบอกข้ามาเถิดข้าจะเป็นคนชำระเวทนั้นให้สิ้น ทันใดนั้นน้ำในหนองก็แตกกระจาย ก่อนเงาเสือดำนั้นจะแปรเปลี่ยนเป็นร่างชายชราในผ้าขาวม้า โดยผิวหนังนั้นแตกกลายเหมือนหนังสัตว์ พร้อมดวงตาสีแดงฉานที่จ้องมาทางเขา และร่างที่เห็นยืนอยู่นั้นคือ หมอคำเขื่อน อดีตครูของพรานนก ก่อนร่างนั้นจะพูดขึ้นว่า ข้ารอวันนี้มานานแล้วพรานบุญ เจ้าคิดว่าเจ้ามีของดีแล้วแต่ข้ายังมีของที่แรงกว่า จากนั้นร่างหมอคำเขื่อนก็ยกมือพร้อมท่องคาถาจนเสียงแผ่นดินสะเทือน ก่อนจะมีเงาเสือหลายตัวผุดขึ้นรอบๆหนองน้ำ แล้วล้อมร่างพรานบุญไว้ราวกับฝันร้าย แต่พรานบุญนั้นกลับไม่ตกใจกลัวอะไรมากนัก พร้อมก็หลับตาสวดบริกรรมคาถาเบาๆ สักพัก แสงสีขาวจากยันในอกพรานบุญก็เปล่งแสงขึ้นกลางความมืด แล้วพุ่งออกจากร่างไปหาเงานั้นทันที จนแสงกับเงาเริ่มต่อสู้กันอีกครั้ง โดยในคืนนั้นทั้งหนองน้ำลุกเป็นเปลวอาคม พร้อมเสียงคำรามของเสือหลายสิบตัวดังประสานกันจนป่าสะเทือน แต่แสงจากพรานบุญนั้นยังไม่ดับ จนเมื่อรุ่งเช้ามาถึง หนองน้ำที่เคยลุกเป็นเปลวอาคม บัดนี้กลับกลายเป็นเพียงกระจกนิ่ง และเหลือเพียงเงาเสือขาวเพียงตัวเดียวเดินอยู่ในหมอก ป่าห้วยดงคำหลวงในยามรุ่งสางยังคงคลุ้งไปด้วยหมอกหนา ราวกับกลืนร่างของทุกชีวิตที่หลงทาง พร้อมร่างพรานบุญที่กำลังเดินช้าๆไปตามทางเก่าโดนมุ่งหน้าไปยังลานเสาเก่าครูพรหมที่ซึ่งพรานนกเคยถูกครอบครูและพลั้งมือทำบาปมหันต์ และจู่ๆก็มีเสียงสวดภาวนาปริศนาแว่วมาจากลำห้วยเบื้องล่าง ก่อนจะปรากฏร่างพระธุดงค์รูปหนึ่งยืนสงบนิ่งกลางไอหมอก โดนใบหน้านั้นเปื้อนรอยเมตตาแต่กลับแฝงไปด้วยความแข็งแกร่งแห่งวิชา แล้วท่านก็เอ่ยเสียงเรียบขึ้นว่า โยมบุญ เจ้ามาเพื่อปลดคำสาปของเพื่อนหรือเพื่อขอล้างบาปตัวเอง ส่วนพรานบุญนั้นก็ไม่ตอบในทันทีแต่กลับคุกเข่าลงพร้อมก้มกราบสามครั้ง ทั้งสองอย่างหลวงตา ข้าเห็นเขากลายเป็นสมิงเย็นไม่ได้ ข้าจึงต้องจบเรื่องนี้ให้สิ้นแม้ต้องสละวิชาเสือเย็นของข้าเองก็ตาม จากนั้นพระธุดงค์ท่านก็พยักหน้าเบาๆพร้อมหยิบลูกประคำไม้ดำที่แกะจากต้นไทรผี ขึ้นมาแล้วเริ่มสวดมนต์ภาวนาเสียงต่ำ จนเสียงสวดนั้นสะเทือนลึกลงไปในพื้นดิน ทันใดนั้น เสียงคำรามแผ่วต่ำก็ดังขึ้นอีกครั้ง ก่อนจะมีเงาดำรูปร่างเสือปรากฏขึ้นตรงกลางลาน ดวงตาเหลืองวาวกรงเล็บข่วนพื้นดินราวกับเจ็บปวดจากพันธนาการแห่งกรรม พร้อมพรานบุญก็กำดาบแน่นก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า นก เจ้าจงไปเถอะ ปล่อยทุกสิ่งไว้กับผืนป่า แต่เสียงจากเงานั้นกลับตอบว่า ข้าอยากหลุดพ้น แต่ครูก็ผูกข้าไว้กับเลือดแห่งสมิง ทันใดนั้นจู่ๆ พระธุดงค์ท่านก็ยกไม้เท้าขึ้นฟาดกลางอากาศ ก่อนเสียงสวดจะแปรเปลี่ยนเป็นคาถาอาคมโบราณ ลมแรงพัดจนต้นไม้โค่นดินแตกระแหง ดาบของพรานบุญที่ถืออยู่ก็เปล่งแสงเย็นสีน้ำเงินอีกครั้ง แล้วเขาก็วิ่งเข้าฟันกลางเงาดำนั้น จนเกิดเสียงราวกับฟ้าผ่าดังกึกก้องทั่วผืนป่า ก่อนร่างสมิงเย็นจะแตกกระจายเป็นละอองแสงพร้อมร่างเสือดำที่หายไป และคงเหลือทิ้งไว้เพียงเงาคน ที่ค่อยๆก้มกราบต่อหน้าพรานบุญ ข้า ขอโทษ ข้าไม่อยากผิดครูอีก ส่วนพรานบุญนั้นก็ยิ้มเศร้าพร้อมดึงลูกประคำจากมือหลวงตาแล้วคล้องใส่ร่างนั้น เจ้าจะได้ไปสู่สุคติ วิญญาณเสือเย็นจะดับในคืนนี้ สิ้นเสียงพรานบุญแสงสีขาวจางๆก็ลอยล้อมรอบร่างพรานนก ก่อนจะค่อยๆจางหายไปกับสายลม คงเหลือทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมของดอกไม้ป่า และเสียงนกแรกเช้าที่ดังขึ้นแทนคำร่ำลา จนเมื่อรุ่งเช้าหลวงตาก็เดินไปยังศาลเก่าครูพรหม แล้ววางลูกประคำไว้บนแท่นหินพร้อมเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาว่า จบแล้ว กรรมแห่งวิชาเสือเย็น ส่วนพรานบุญนั้นก็วางดาบไว้บนโคนต้นไทร แล้วเดินออกจากป่าเงียบๆโดยไม่เหลียวมองกลับมาข้างหลังอีกเลย ก็เพราะรู้ดีว่า บางวิชา มีไว้เพื่อรู้ ไม่ใช่เพื่อใช้ จากนั้นลมเย็นก็พัดผ่านมาอีกครั้ง ราวกับเสียงคำขอบคุณจากเพื่อนเก่าที่หลุดพ้นแล้วจากบ่วงสมิง